กินปุ๊บแฟนบอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่านมมาเยอะปั๊มก็ง่ายขึ้นมันออกมาเยอะขึ้น ก็มีลูกเป็นลูกสาวตอนนี้ใกล้จะ1ขวบแล้วตอนคลอดเนี่ยน้องอัญญาเนี่ยตัวใหญ่น้ำหนักเท่าที่จำได้ 3.8 ทีเนี้ยน้องเขาแบบเริ่มร้องแล้วเพราะว่าแฟนเราน้ำนมไม่มานะประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะปั๊มได้แค่แบบออน2ออนอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องให้นมเสริมให้อัญญาด้วยเหมือนหน้าที่เราละต้องหาทุกวิถีทางอาหารเสริมนั่นนี่เราก็ซื้อมาหมดเลยเต็มตู้เลยกินยังไงก็เหมือนยังไม่สุดอะทีเนี้ยเราก็ไปเจอเพื่อนมีลูก2ละนมก็เต็มตู้เลยเขาบอกเขากินตัวเนี้ยJessiemumเราก็เลยลองJessiemumกินปุ๊บแฟนบอกว่าเฮ้ยรู้สึกว่านมมาเยอะปั๊มก็ง่ายขึ้นมันออกมาเยอะขึ้นเรารู้สึกว่ามันได้ผลจริงๆเฮ้ยก็สำหรับคุณแม่ท่านใดที่มีปัญหานมน้อยหรือคนที่ตั้งใจอยากให้ลูกกินนมแม่นานๆผมว่าลองเปิดใจดูครับเพราะว่าครอบครัวผมเองก็กินJessiemumแล้วมันได้ผลจริงๆ